วรรณคดีเรื่องสังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสังข์
พระนางจันเทวี พระมเหสีของท้าวยศวิมล คลอดพระโอรสออกมาเป็นหอยสัง สร้างความอัศจรรย์แก่ผู้คน แต่กลับถูกพระนางจันทา มเหสีรอง ใส่ร้ายว่าเป็นกาลีบ้านเมือง จึงถูกขับออกจากเมืองไปอยู่กระท่อมตายายที่ชายป่า เทวดาบันดาลให้ไก่ป่ามาจิกข้าว พระสังจึงออกจากหอยออกมาไล่ไก่ และยังช่วยทำงานบ้าน หุงหาอาหารให้พระมารดา จนพระมารดาเกิดความสงสัย พระนางจันเทวีแอบดูและเห็นพระสังออกจากหอย จึงตกใจและทุบหอยสังจนแตก เพื่อให้พระสังไม่ต้องกลับเข้าไปในหอยอีก พระสังร้องไห้เสียใจที่หอยแตก แต่ก็ได้กอดพระมารดาด้วยความรักและความสุขที่ได้อยู่ร่วมกัน
วรรณคดีเรื่องสังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสังก็ได้จบแล้วจ้า แล้วพบกันใหม่นะ